เอาละเปลี่ยนสไตล์กันบ้างฮะรอบนี้เรามาโดนรถไฟเหยียบกันเถอะนะ การวอลแคร์รอบนี้เราก็เล่นกันในด่าน Storm
ผมดูแม่งในเอนี่แหละ
ตาหัวแคนดีกว่า
ทิวปิวปิว
เนี่ยเดี๋ยวผมดูกล้องให้ก็ได้
เอ้ยฝั่งสีลงสองเห็นอยู่
หัวแคนตาหัวแคน
โดดไปแล้ว
ดูกล้องให้เอ้ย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 
ไปหนึ่ง
เม็ดเดียว
โอ้ยมานานแล้ว
อย่า
ดันเนี่ย
เจ็บเปียบมากไปอ่ะ
ตรงนี้มันมีตัวหนึง
โล่เลยค่ะ
10 นัดของครบเลยมา
เอื้อแตกเลยกู
แล้วบอกแล้วบอกแล้วบอก
ไปไหน
ตายบ้านมัน
ซ้ำบอก
เฮ้ยปอน
ก็ท่อแอร์พี่โดนไปสามนัด
แต่ไหนวะ
ท่อแอร์ไหนวะท่อ
กลางบ้านมัน
นี่เหรอ
นี้เหรอ
ก็ไบค์พี่เอาที่พี่ไบค์อะ
อืมพ่อ
หน้าดีมว่ะ
เดี๋ยวนะตรงหน้ากูก็มี
ไปฐานแล้ว
ทานผมเหรอ
หน้ามึงอ่ะมันออกมาแล้ว
ไม่จริงอ่ะ
ตัว
ไอ้ควายเอ้ย
นะจ๊ะ
ไปกลางไปกลาง
เอ
โง
อยังไง่ดี
ไอ้ใบ
ไปกลางไปกลางพี่ไปรีบกระไดกลางซ้ายมือ
โอ้โหอย่างวะโอ้โห
เต็ม ห้องรับไปแล้วห้องรับไปแล้วตาย
ตายไปแล้ว
ข้าจะให้มันตายด้วยวิชานินจา
ตัวนี้อยู่ฐานตัวที่
ก็เหมือนแล้วพี่ไม่ต้องให้ค่าหรอก
อุ้ย
กล้องดูกล้องรีวิว
ข้างบนพี่อะ
อย่าแย
รีวิว
ไม่เข้ารถไฟแหละ
่
สามแยก
นี่อยู่บันไดกลางอยู่กลางอยู่กลางบันไดกลาง
ที่ขวาที่พี่ไบค์ขวา
ข้ามาแล้ว มันต้องเจอกับวิชานินจากูอะนารู
ไปกลางรถไฟ
อ่ะ
โตะ
เออรถไฟ
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่หน้ากู
หนึ่งสองสาม
อะไรนะ
ของมึง
มาเลย
ตายไปซะไอ้สัตว์ตายไปซะ
เฮ้ยนี่มาแล้วโรบอคอป
ไหนไหน หาก่อน
ไหนไหน
จริงเหรอวะ
มันไปแล้วเหรอ
เฮ้ยอยู่ไหน
ดูดินจาก่อน
มามอบซะเถอะ
ก่อน
กูฮาโตริ
ฆ่าตัวตาย
โอ้ยชุดจริงๆ
อืม
ปุ๋ง
สามแยก
เอาอะ เดียวอะ
กูวิชานินจาฮาโตริ
นี้ได้จอง
สามแยกคือตรงไหนอะ
นี้ได้จอง
ไหนอ่ะ
ไอสัตว์
โดนแล้วอีกนัดเดียว
แฮ
อ้าว
่
มันเจอกันแล้วนี่หว่า
เอา มาเร็วมาเร็วแก๊สพี่บ๊อบพี่บ๊อบไปยื้อพี่บ๊อบ
<laughs> วิชานินจาฮาโตริ
มันจะกดจิตมันให้ดูดเข้ามา
มันมืด
มันบื้อ
ว่าเพื่อนดี
มีอะไรแสงเดียว
คนโหดร้ายเลยหัวห้อง
กูขอ
รถไฟกลาง
ตอบ
โอ
เอ้ย
เฟซแบบ
้ยเล่นเกมไว้เกมไว้ไว้ พอตอนนั้นเจ็บแล้วตอนที่ยิงอ่ะตอนที่มันยิงตัวสุดท้ายอ่ะ
โอ้แล้วพี่โอ้
หนีไปแล้วพี่
เยอะแยะเลย
ไป
เก็บ save ไว้ก่อนด้วย
มี
ตายตาย
สีทำสี
หัว สี
ตายหาแล้ว
อยู่บนฐานตัวหนึ่ง
อย่าวัดอย่าวัดอย่าวัด
โอ๊ะเจ้า
ตอนนั้นอย่าวัด
ตาย
สีกับ
007
โอ้ยปล่อยข้างหน้ากูสองตัว
บ้าบ้า
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ทักเลยพี่กำลังทักเลยโอ้ไม่น่าเลย
ก็จะ
สั่งไว้หนึ่งลายเครื่องบรรณาการเขตโอ้ยปอนข้างหน้าตัวนึง
อยู่บน อยู่บนอะไรอยู่
บันไดกลาง
โอเค
มุมนี้ผมยิงได้ไหม
ไปแล้วพี่
ไอ้เหี้ยยังไม่ตาย เครื่องบรรณาการเขต7เว
เอาผมตัวเนี่ย
ลอย
อนาถมากรถไฟเข้าไปแดก
ดิมี่แม่ง โง่
กำลังทักเลยพี่ดีเกือบไปแล้ว
เอ้ยเหี้ยกูกำลังจะหลบเลยสัตว์ไม่ทัน
แล้วมึงไปคาบรถไฟทำไม
ทักเลย
กูเดินอยู่ข้างๆมันหลบไม่ได้
แล้วทำไมมึงไปตายทำไม
พี่ระวัง
สีลงแล้วโอ้ย
เบื่อมึง
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งหายหมดนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โอ้เออ นัดเดียว คือแล้วนะ
โอ L L O L O L O L
โอ้ยทางสีเอือทางสี
เป็นยังไงวะไม
O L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  เนี่ยเป็นแบบมะนาวเนี่ย
สีทางสี ขวามือพี่ดีมขวามือ
เป็นกำบังให้พี่ไบร์ท
เจ็บแล้วพี่
นี่มีข้างหน้าเจ็บสองเจ็บสอง
เออ
ซากแสนอร่อยนี่มีซากแสนอร่อย
ไป
เหี้ยหน้ากูตัวนี้ก่อนนี่
พี่ไม่บายพี่ลูกหนูพี่หมดแล้ว
เออ
Fuck that shit. Oh no no.
จบแล้วจบแล้ว
Damn it shit
โอ้ยพี่ปอนได้ของเล่น
pussy fucking shit.
ไอ้เหี้ยมึงแม่งโง่
เทสเสียงกัน
ไม่ต้องเทหรอกไอ้เหี้ยมึงกรี๊ดไปขนาดนั้นนะ
ดู
ไม่ก็เผื่อเสียงไม่ตรงกับภาพไง อูอูอาอาอูอูอา
พูด
อูอา โอเคเสียงน่าจะตรงกับภาพ
เออ
มึงรบกวนสมาธิปอน
แต่
อยากจะขัดใจตัว
ไหม
เอานี่กูรบกวนสมาธิปอนเห
เอง
เอ
รอ
อ
ไม่เป็นไรหรอกเราตายไปแล้ว
<laughs> ไอปอนมันตายไปแล้วไม่รู้หรอก
ไอ้เหี้ย
ต้องซูมซะหน่อยแล้ว
เดี๋ยววิ่ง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 รถไฟกลางมันเป็นจุดปะทะวิ่ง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 
วิชานินจาฮาโตริ
ลง
ว้าย
แล้วมันลงมาเยอะเลยนี่ แอคสุดหล่อแอคสุดหล่อ
โอ้ระเบิด
โอ้ยลงเยอะลงช่วยด้วย
สองสีของเรา
โว้โว้โว้ โว้
เต็มเลย ในกลาง
เดี๋ยวมากมาย
โอ้บ๊ายบาย
ถังสีตายตัวหนึ่ง
ที่ไหนวะ
วัด
ถังสีรู้จักถัง
ทั้งสีทั้งสีเยอะ
ทั้งสี่ทั้งสี่อ้านไงตาย
สีไหม
ว้ายเกือบแล้วว้ายเกือบแล้ว เฮ้ย ไม่เอานะฮะตัวนี้ว้ายว้ายว้ายตายตายตายว้าย ไอสัตว์ ทำไมพวกมึงไม่ช่วยกูยิงเหรอเฮ้ยหัวแคนทำอะไรอยู่วะ เอาไอ้เหี้ยปอนโดนรถไฟฆ่าไปแดก
อีไม่เห็นน่ะ
ใส่สีทั้งสี
ไปแล้วอ่ะมันไปแล้ว
ไปดิวิ่งตามไปดิเร็วเร็วเร็วเอาดอกยิงดิ
เพราะเมื่อกี้กูไม่ได้ถือปืนไง
คือ
วิ่งไปดิ
โอ๊ย
ตาย
วิ่งโคตรไวเลย
เออเนี่ย
แล้วมึงจะกรีดทำไมไหมมึงจะกรีดทำไม
ไม่ได้ดั่งใจเลย เฮ้ย จะยืนเบียดทำสิ่งแมวอะไร
วิ่งอย่างเดียว
น้องโง่
ตู้ปวดท้อง
ระเบิดสมุดเลย
เอาแล้ว
สีลงเยอะอีกแล้ว
มาหาพ่อง
ตายมาลงทำใหม่เว้ย
เบียดแม่ง
ตีหอยที่หอยตายสัตว์ ดอกเอือ
ทำไมต้องทำหน้าลิงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเล่นอะไรกันเนี่ย
เทศเทศเทศดิเทศเทศเทศ เทศเทศ
โอ้โอ้โอ้
โอ้กระเป๋า
คนนี้ทำอะไรกันเนี่ย
ไม่หมด
มันเสียวรถไฟวะ
อุ้ย
สองสี
กูจะเป็นนินจาแล้ววิชานินจาฮาโตริคุง
พี่ไบค์ข้างหน้าพี่ตัวนึง
โอ้มันไม่ตาย
เดี๋ยว
ไอเด็กนี่
เดี๋ยวเลย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อยู่กลางอยู่กลาง
เอ๊ะ
อ้าว
อยู่บนฐานอยู่บนฐาน
กลาง อยู่กลาง
ไม่ใช่ คำแบบโอ้
เสียง เสียงดังแป๊ดเลยเฮีย เสียงเหมือนเวลาเราเหยียบแมงตายมันแบบแป๊ด
พี่วันนี้ผมขำอร่อยมาเลยมาหลายรอบแล้ว
เหมือนแบบมีแมงสาบวิ่งอยู่ตามพื้นแล้วก็เดินไปเหยียบมันอ่ะมันดังแป๊ด ไส้มันแตกเออเสียงเดียวกันเลยดิพี่
น่าแย่
เออ เง่าจริงๆเลย ว้ายเกมเร็ว
อ๋อ
กูเจ็บเจ็บเจ็บสองเจ็บสองรายการเยอะ
ตายไปแล้ว
น้อยชีมา
หน้าพี่ปอน sniper
เอไปไหนวะเอไปทางไหนวะ
รถไฟไม่มาอย่าเพิ่งมา
ไม่ปอนไม่ยิงอ่ะเมื่อกี้อะ
อยู่บนด้าน
ไม่เห็นเลย
วิชานินจาฮาโตริ
อยู่เนี่ย
โอ้คัน
เรามาอยู่
เออปอนยิง
ตอนนี้เรามาจับกล้องที่นินจา
ตัวนั้นอ่ะ ตัวนั้นอ่ะเออ
ต่อ
วิชานินจาฮาโตริ
พี่ไป
อุ้ย ติดไอ้นาวไอ้สัตว์ อุ้ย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 เกือบโดนข้าไปเด็ก
โดนเลยสักนัดนัดเดียว
ว้าย อุ้ย
เอ็ดโด
สวนคืนได้เฉยเลย
มันอย่า
มันโดนไปทีมันไม่ตาย
อะไรกันเนี่ย
มีคนล้านถูก
อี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 บลีบลี บุงงี้บุงงี้
ชอบเล่นรถไฟกลาง
จะไฟเหรอ
ไปเหรอ
เฮ้ยจิมมี่กา
ดูด้วยใครเป็น PFC
โอ้โห
อีกแล้ว
ชั้นสองอ่ะ เอาที่เว
ที่ขัดใจ
เทศเทศ
ขัด
เทศ
เทศเทศแล้วปาไปสักไกลเลย
เจ็บขัดเจ็บ
ไอ้ติดอะไรวะ
อีดอก
กลางเยอะ
อ้าวมือลั่น
ไปรถไฟกำลังจะมาแล้ว
ไปกลางกลาง
ไปรถไฟกำลังจะ
ไม่มา
กลาง
มาแล้ว
หรอก
เยอะกลางเยอะ
มึงไงเห็นไหมไม่มามาหาเราสิ
มาแล้ว
ว้าย
หมดแล้ว
รถไฟไป
<laughs>
รถไฟเลข 8
โย
มันมาทำอะไรอีดอกไปฆ่ามัน
ไป
เฮ้ยวิชานินจาฮาโตริช
ไปไป
อิ่มละ
วิง
ไฟ
ข้าจะติดตามเจ้าไป
มันอยู่ไหนวะ
ว้ายไม่ยิงมันดิแม่
ไอ้เหี้ยอยากจะเจอผีไม่เย็นกูตกใจ
อยู่ไหนอะ
ไปไหน
ไอ้เหี้ย
มึงโดดหนีทำไม มึงโดดหนีทำไมสัตว์กูเห็นมึงโดดหนีใหญ่เลย
ตกใจชิบหาย ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงโดดหนีทำไม
มึงอย่าเล่นอย่างนี้อีกนะ
มึงโดดหนีทำไมมึงตามหลังกูมึงก็ไม่ช่วยกูไอ้มาเจอมึงโดดหนี ไอ้เหี้ย
อ่ะ วันนี้ขำอร่อย
ไอ้สัตว์กระโดดหนีเฉยเลยไอ้โด
ไป
อืม
เสียสละคนหนึ่ง
เอ้า คนไม่ครบเลยเหรอ
เสียสละคนหนึ่ง
เอาเถอะนะ
โอเคงั้นคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะคนเขาไม่ครบแล้วคงต้องหาห้องกันใหม่นะครับผมเราท่านเพียงนี้บาย
บาย